สวัสดีครับคุณผู้ชม สุขภาพON AIR พอดแคสต์ที่จะคุยกันเรื่องสุขภาพ
สวัสดีค่ะ หมอนินนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิลรัตน์นะคะ หมอเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านชะลอวัย แล้วก็การดูแลสุขภาพองค์รวมนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่บริษัทนี้ซึ่งทำเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพ หมอจบจากประเทศอินเดียค่ะ หมอได้ทุนไปเรียนที่อินเดีย มหาวิทยาลัย Lady Hardinge Medical College ในนิวเดลี เรียนอยู่ประมาณ 5 ปี แล้วก็กลับมาเป็นแพทย์ intern ที่พระมงกุฎเกล้า หลังจากนั้นสอบได้ทุนไปเป็นหมอที่คณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนนะคะ ด้วยความที่รักสถาบัน หลังจากที่จบ residency program ที่นั่นแล้วเนี่ยดิฉันก็กลับมาสมัครนะคะ แล้วตอนนั้นมีตำแหน่งอาจารย์ว่าง ตอนนั้นทำงานได้ประมาณ 7 ปีอะค่ะ แล้วขอผู้ใหญ่ไปเรียนต่อที่พระมงกุฎเกล้านะคะ ก็ติดแพทย์จักษุแพทย์นะคะ ไปเป็น resident แต่ทำไปได้แค่ 3 เดือนป่วยค่ะ ก็เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง ช่วงนั้นจะได้ยาอยู่ประมาณ 3 ปีทุกเดือน ได้คำตอบมาว่าไม่หายระหว่างที่ป่วยกลับมาเป็นอาจารย์ ต้อง off train หมอตาไป เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมือหมอมีปัญหา เส้นประสาทมันอักเสบจากโดนเรื่องของภูมิคุ้มกันมันมีปัญหาบกพร่องแล้วมันไป attack หมอก็พยายามหาวิธีทุกวิธีที่จะทำให้สุขภาพดีขึ้น เพราะว่าพบว่าไอการได้ยา 3 ปีนั้นนะคะมันไม่ได้ทำให้เราหาย มันแค่ช่วยประทัง ก็เลยมาศึกษาแล้วตัดสินใจ Early Retire พักผ่อนเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ใช้เวลาประมาณ 6 เดือนก็กลับมาปกติเลยค่ะ พอเราเครียดทีไรด้วยความที่ว่าชีวิตเป็นหมอเนี่ยมันก็จะกลับมาอีก ก็เลยเข้าใจว่า stress เนี่ยเป็นตัวหลักเลยที่ทำให้สุขภาพเราเสื่อม ส่วนเรื่องการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เรื่องอาหารการกิน เรื่องการดูเรื่องวิตามิน ว่าจะต้องเสริมอะไรอาหารเสริมทั้งหลาย มันมีบทบาทยังไงบ้าง ก็เป็นสิ่งที่หมอเรียนรู้มาเป็นเวลา 20 ปีแล้วค่ะ ทุกวันนี้อยู่ตรงจุดไหน ก็จะบอกว่ามันก็จะมีปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆ โรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ย เมื่อเราป่วย หรือเมื่อเราเครียด หรือเราพักผ่อนไม่พอ หมอดูแลตัวเองด้วยการใช้อาหารเสริมช่วย จะเป็นอาหารเสริมที่มีโปรไบโอติก พรีไบโอติกนะคะ แล้วก็ตัวที่ช่วยให้ร่างกายเป็นด่างนะคะ เพราะว่า สำคัญคือต้นตอของโรคทุกโรคเลยเนี่ย มันเป็นจากเรื่องของเซลล์ของเราที่ทำงานไม่ดี การที่เรามีอาหารเสริมเข้าไปช่วยซ่อมแซมร่างกายเรา รวมทั้งวิตามินที่สำคัญทั้งหลายแหล่ในกลุ่มวิตามิน B แมกนีเซียม ซิงค์ อันนี้เป็นจุด ที่เป็นหัวใจของสุขภาพ การปรับลำไส้ค่ะ การที่เราปรับลำไส้เสริมจุลินทรีย์ให้ลำไส้เรา อันนั้นก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หมอจะเน้น แล้วก็จะแนะนำในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ มีอะไรน่าสนใจหลายเรื่องค่ะ แล้วทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่คุณก็จะต้องร่วมมือกับหมอ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของคุณด้วย แล้วช่วยด้วยอาหารเสริม เราจะเดินไปด้วยกัน แล้วเราก็จะช่วยโค้ชกันนะคะ
สุขภาพ ON AIR พอดแคสต์ที่จะคุยกันเรื่องสุขภาพ